ทุกคนบีมฝากไปติดตาม YouTube ช่อง YouTube บีมด้วยนะคะ ให้ถึง 800,000 ซับไวๆ อยากให้เจอกับพี่อุ้ยจัง จริงๆ เราสองคนเกือบเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่พี่อุ้ยเขามาไลฟ์สดเกี่ยวกับซีรีส์ของเขาที่กรุงเทพ คือตอนนั้นบีมจะบอกว่าบีมอ่ะจะเดินทางไปเลยเว้ย บีมบอกพี่อุ้ยแล้วว่าแบบบีมอ่ะจะขับรถไปหาเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าแบบไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายซีรีส์กันอยู่ เขาถ่ายไลฟ์สดอะไรซีรีส์อะเกี่ยวกับซีรีส์อะแล้วพี่บีมไม่จิ้นกับพี่อุ้ยแล้วเหรอคะ เห็นเงียบไป เออ พี่อุ้ยเขามีซีรีส์ที่เขาจะแสดงเป็นแบบว่าเหมือนซีรีส์เกี่ยวกับแบบหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในเรื่องนะคะ พี่อุ้ยก็จะมีคู่จิ้นในเรื่อง ซึ่งถ้าสมมุติว่า อันนี้พี่อุ้ยออกมาบอกแล้วนะว่า ให้พักเรื่องบีมอุ้ยไปก่อน เพราะว่ากระแสเนี้ยมันอาจจะแบบไปส่งผลต่อซีรีส์เขาได้ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยต้องหยุดก่อนเพื่องานของเขาจะได้ราบรื่น โอเคไหมฝากทุกคนไปกด Subscribe ช่อง Little Beam Channel ด้วยนะคะ ยังทำ YouTube อยู่นะคะ แม้อาจจะแบบไม่ได้ลงคลิปไปบ้าง แต่ก็ยังทำอยู่นะคะ YouTube เนี่ย พี่บีมงาพี่ชอบพี่อุ้ยไหมคะ อย่างที่พี่อุ้ยใช่สเปคไหมคะ ทุกคน บีมกับพี่อุ้ยเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องแบบท้องเดียวกันเลย เพิ่งรู้เลยว่าพี่บีมกับพี่อุ้ยเป็นพี่น้องกันเซอร์ไพรส์มาก ล้อเล่นแบบเป็นพี่น้องแค่แบบร่วมงานค่ะ ไม่ได้เป็นพี่น้องท้องชน เอ๊ะไม่ได้เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน